งานครบรอบ ให้มีความจำนึกระลึกถึงผู้มีพระคุณ ต่อโลก ไม่ต้องเชิญเชิญ ให้รู้จักเองว่าสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำ เออ อะไร ว่า ผู้มีพระคุณ ในสถานที่นี้คือใคร หลวงพ่อจวนอาจารย์จวน อ่านประวัติควรได้อ่านหรือเปล่าประวัติแจกไป ความเป็นมา ของชีวิตชีวาของท่าน ความบากบากบั่น ทรมาน ทุกวัน ชำระซักฟอกจิตใจ ใครอ่านอ่านให้มันถึงจิตถึงใจ พระเณรก็อ่านให้มันถึงจิตถึงใจถ้ายังไม่เข้าใจก็อ่านซ้ำอ่านเสียอีก ในการปฏิบัติการบำเพ็ญ การซักฟอกจิตใจการอะไรเรานั้น ธุดงค์ข้อวัด เมื่อ ไม่ถือเอา อันนั้นเป็นเดิมพันเอาชีวิตแลก ตายเป็นตาย เอาชีวิตแลก คุณงามความดี ไม่ได้เอาชีวิตแลกลาภยศสรรเสริญ เอาชีวิตแลกว่าขัดเกลากิเลสซักฟอกจิตใจ ให้ปราศจากมลทินเออทั้งหลาย มลทินนั้นคืออะไร ความอยากทั้งหลาย เกิดขึ้นทางหูทางตาทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ เออมันเกิดขึ้นทางนั้นล่ะอืม อืม เมื่อนั้น พากันมีความสำนึกระลึกถึงว่า ความเป็นมาของพระพุทธศาสนา ทำอย่างไรศาสนาจึงได้เกิดขึ้น เมื่อ พระพุทธปฏิบัติชำระซักฟอก อะไร ศาสนาจึงได้เกิดขึ้นอันนี้ ทำแต่สักว่าทำไม่ได้คิดว่าโอ้ นั่น ไม่จะนั่นพระศาสนาเกิดขึ้นในโลก นี่ก็มาจากไหนก็มาจากคน มาจากปากคน คนนั้นมีอะไร มีผมขนเล็บฟันหนัง มาจากมูดจากพูดทางนั้น มาจากของโสโครกโสโครกทางนั้น การบำเพ็ญชำระก็ โสโครกโสโครกเห็นตามความเป็นจริง อะไรไม่หลง ไม่หลงโตไม่หลงตน ไม่หลงคุณงามความดี เชื่อคำ ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว ทำมาทุกปีแล้วมีความสำนึกระลึกถึง ไม่ได้โสด บังสกุลไม่ได้ทำ ชักบังสกุลหา อันนี้เป็นงาน ที่มีความสำนึกระลึกถึงผู้มีพระคุณทำบุญระลึกถึงผู้ ประเสริฐในโลก ใครสงสัยอาจารย์จวนจะเราอยู่เรามาอยู่ผู้ทอกเราไม่เคยสงสัย อาจารย์จวน นู้นตั้งแต่เด็กดำบรร เรา เออ มาอยู่ เออวันนี้ หลวงพ่อจะเทศอายเทศอบายมุขแห่งโลกเจ็ดหมาย ให้ญาติโยมฟังเด้อยันวันนี้ขึ้นไปก็ใกล้เลยปับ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 เลย พอเทศจบแล้วเอ้ยคักบอกนะนะ มันยังย้อนถามเลยว่าเทศลงลงจบแล้ว คักบอกนะ อย่าไปสงสัยคนงามความดี อย่าไปสงสัยการปฏิบัติธรรม ธรรมนั้นเป็นของจริง บำเพ็ญเอา สืบทอดรับถ่ายทอด สืบทอดรับถ่ายทอด พระพุทธองค์ทรงวางไว้ ประกาศไว้ ทำอย่างนั้นอย่างนั้น มีความสุข ทำอะไรมีความทุกข์ ผู้มีศีลมีความสุข ผู้ทุศีลมีความทุกข์นะ ผู้ทุศีล จะพ้นทุกข์ได้ก็เพราะศีล รักษาศีลสมบูรณ์ ศีลทุกข้อพิจารณาดูดิ อันนี้กันว่าอันนั้นก็โอ้ยรักษาศีลมันก็ไม่ได้มีอะไรแล้วอาจารย์ ไม่ได้อยู่ได้กินอะไรแล้ว เนี่ย คนฉลาด รักษาศีลมีความสุข คนฉลาด คนโง่รักษาศีลมีความทุกข์ มีความลำบาก นะ คนฉลาดคนหลังมีศีลรักษาศีล จิตใจเบิกบาน จิตใจผ่องใส จิตใจปราศจากทุกข์ปราศจากโทษ นะ เป็นยังไง รักษาศีลก็ อาจารย์ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้พอจะไม่ได้อยู่ได้กินเหมือนกันนะ ผลสุดท้ายก็เลยไปตามบาปไปทำบาป ในผลสุดท้ายก็ทำความชั่วเป็นการสนุก ทำความดีมีความทุกข์ นะ พิจารณาให้มันใครควรดูสิ ไม่คิดไม่อ่านไม่ใครไม่ควรมันก็เป็นอย่างนั้นล่ะ อยู่ยังไง เพราะนั้นเราเลยนั่นแหละย่ำหาเสียงโอ้ยประกาศแหลนหนาแหลนหลัง เอออยากเป็นโน้นเป็นนี่ พระพุทธองค์ไม่ได้แลนหน้าแลนหลังแล้วพระพุทธองค์ประกาศชื่อเสียงเป็นศาสดาสอนโลก นั่น เออ ท่านบำเพ็ญ ท่านสละถึงจิตใจเจ้าของ ไม่ได้ไปประกาศอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้ไปหาเสียง ผู้แทนแม่งคักก็ โอ้ยเบิ่งไว้เด้อ หน้าตานี่แหละที่รักใช้แว่ป้าหน้าอา เบิ่งหน้าเบิ่งตาไว้เด้อฉัน พอได้เป็นแล้วมาจะไขลุ่ม เขาไปหา พอได้เป็นแล้วเขาไปหามีเรื่องมีราวนะโอ้ยมาจากไขลุ่ม แม่นบอก อ่าวันนี้ประมาณนะความไพ่เนี่ย
เป็นไปที่นี่มาดูนะคุณ
ให้พากัน